ด้วยนะครับอยู่รายการ NEWROCKTV กันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม อะไรวะ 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 เออช่างมันเถอะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะเขียนมันก็จะมีให้เขียนชื่อนะมีที่อยู่รถซ่าๆนะครับเนี่ยชื่อ อย่างแรกมันก็เป็นรูปวงกลมอย่างนี้นะบางผมว่า ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วก็หาเก็บอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอ้ชิต เองโอเคได้ กิน ตรงสิพี่ มันค้างอย่างงี้วะ โอ้โห โชคดี ความแหลกช่วยไว้ทัน พี่ยา อะไรวะ อ้าว ให้ตายเถอะจอร์ด อ่ะลุยต่อ กิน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  เจอโอ้แดกแดกแดกเออชิตไอไก่น้อยอยา อยา แม้แต่จะคิด โง่ เล่นเกมนี้ไม่ค่อยถนัดเลย เลเวลสองแล้วใช่ปะ ไม่เงินอีกร้อยห้าสิบเข้าช็อปจิม อืม ใช้เงินเยอะ ไม่มีตังค์ <laughs> แมวน้ำมีพิซซ่ามีนี่มีนู่นมีนั่น เกมต้องเล่นยาวครับ เล่นตาหนึ่งแล้วกัน เกมนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อ่ะไม่ได้กลับมาเล่นตั้งนานแล้ว เอ้ย เก็บ เก็บ ทำไมเก็บไปเหรอ เก็บเออ ดิฟแอนแม่งตัวเบอร์เอฟเลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เอาเกมมาก่อนจบอีก บ๊ายบาย